โรงเรียนบ้านห้วยโป่ง ตำบลห้วยโป่ง อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง
ร่มไม้กลางกิ่งใบ
รายงานผลการดำเนินโครงการพัฒนาการจัดการศึกษาโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ
เขียวขจี เขียวขาวคู่ศักดิ์ศรีเราห้วยโป่ง
โรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดารและโรงเรียนพื้นที่เกาะ
สุขภาพดีมีจิตอาสา
โรงเรียนบ้านห้วยโป่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ชีวิตชีวาเสริมส่งโปร่งใส
วัตถุประสงค์
สะอาดปลอดภัยน้ำตา
เพื่อยกระดับและพัฒนาการอ่านภาษาไทย แก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้
อนุรักษ์สืบสานประเพณีไทย
ที่เน้นสมรรถนะตามหลักสูตรให้เหมาะสมตามวัยของนักเรียนประถมศึกษาปีที่
ปลูกฝังไว้พลเมืองดีมีจิตอาสา
หนึ่งถึงหกโรงเรียนบ้านห้วยโป่ง ให้มีความสามารถในการอ่านและการเขียนภาษาไทยตามเกณฑ์ของแต่ละระดับชั้น
คุณธรรมจริยธรรม งามล้ำคุณค่าปัญญาย่อมเกิดเพราะความฝึกฝน
กระบวนการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านห้วยโป่งได้ดำเนินการจัดกิจกรรมทั้งหมด สี่กิจกรรม
โรงเรียนของเรา
ดังนี้
บ้านห้วยโป
กิจกรรมที่ ห่นึ่ง
ง
สระพาเพลิน
เราเสริมส่ง
เป็นกิจกรรมการฝึกอ่านออกเสียงพยัญชนะสระภาษาไทย
พัฒนาคน
ที่เป็นพื้นฐานของการอ่านออกเขียนได้
เศรษฐกิจ
ซึ่งเริ่มต้นกิจกรรมด้วยการเต้นและร้องเพลงสระพาเพลิน จากนั้นเริ่มเกมต่อจิ๊กซอว์สระและพยัญชนะให้เป็นคำที่มีความหมายแล้วเรียงให้เป็นประโยค
เป็นหนึ่งเดียวร่วมใจ
กิจกรรมที่สอง สนุกไปกับคำคล้องจอง
คือไทย
เป็นกิจกรรมที่เด็กให้ความสนใจเพราะคำคล้องจองเป็นกลอนที่มีเสียงสัมผัสไพเราะ
รักและสามัคคี ภูมิปัญญาท้องถิ่นสร้างสรรค์เพื่อการศึกษาเต็มที
เมื่อเด็กได้พูดได้ปฏิบัติตามคำคล้องจองจะทำให้เด็กเรียนรู้ได้ง่ายขึ้นสนุกสนานเพลิดเพลิน
่ คิดดี ทำดีชีวีมีสุข
โดยเริ่มจากการให้เด็กๆรู้จักคำคล้องจอง จากนั้นเป็นการเล่นเกมจับคู่และต่อคำคล้องจอง โดยใช้บัตรคำแล้วอ่านให้ถูกต้อง กิจกรรมที่ สาม ท่องโลกไปกับมาตราตัวสะกด เป็นกิจกรรมที่เป็นฐานของมาตราตัวสะกด ซึ่งได้เริ่มต้นกิจกรรมด้วยการตั้งคำถามและใช้บัตรคำในการถามและแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็นสองกลุ่ม และให้นักเรียนในกลุ่มหาคำที่เป็นมาตราตัวสะกดตามที่ครูได้กำหนด และออกไปเขียนบนกระดาน จากนั้นทำการแข่งขันบิงโกหาผู้ชนะ และต่อด้วยการทำแบบฝึกหัดตามหามาตราตัวสะกด
โรงเรียนของเรา บ้านห้วยโป่ง
กิจกรรมที่สี่ บิงโกหรรษา
เราเสริมส่ง
เป็นฐานที่เน้นการเรียนรู้คำศัพท์และเพลิดเพลินกับกิจกรรมบิงโก
พัฒนาคน เศรษฐกิจ
ผลการดำเนินงาน
พอเพียง คือหลักใช้พึ่งพาตน
หนึ่งนักเรียนร้อยละแปดสิบมีผลพัฒนาด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทยที่สูงขึ้น
หล่อล้อมศิษย์ทุกคนให้เป็นคนดี
สอง นักเรียนมีผลคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบสูงกว่าระดับโรงเรียนกำหนด
ชุมชนเป็นหนึ่งเดียวร่วมใจ คือไทย รักและสามัคคี